เจ้าพระบรมราชินี พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้าครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 วันนี้เวลา 7:33 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงขับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้าครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตอธิบดีผู้พิพากษาภาค 8 แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตและข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา 8:22 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงโรงแรมบียอนกะตะอำเภอเมืองมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 41 รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต ผู้บัญชาการกองทัพเรือ นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการจัดงานและนักกีฬาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินไปชายหาดบริเวณด้านหลังโรงแรมโดยเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่านมีประชาชนและนักท่องเที่ยวรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดเป็นจำนวนมาก โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งอีกัวน่า X100 จากชายหาดกะตะไปทรงส่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขึ้นเรือใบรุ่น IRC Zero ซึ่งเป็นเรือที่ทรงใช้ในการแข่งขันในรายการภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้าครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเรือใบรุ่น IRC Zero ซึ่งเป็นเรือที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงใช้เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อทอดพระเนตรการเตรียมการแข่งขันของทีมวายุ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงแรมที่ประทับ การแข่งขันครั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงลงแข่งขันในทีมวายุหมายเลขใบเรือ THA 72 มีสมาชิกในทีมเป็นนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยและนักกีฬาชาวต่างชาติรวม 14 คน โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero ในรายการนี้เป็นครั้งที่ 3 ซึ่งเป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชท์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุดได้รับความนิยมทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชียในประเทศไทยมีการแข่งขันรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาตา สำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศโดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทำหน้าที่หลักสำคัญคือ navigator หรือผู้ควบคุมทิศทางเรือ โดยทอดพระเนตรทิศทางลมตั้งแต่ออกสตาร์ทเพื่อปรับใบเรือให้ตรงกับตำแหน่งลมซึ่งจะทำให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการให้เร็วที่สุดและมีความปลอดภัยซึ่งเป็นทักษะพิเศษสำหรับการแข่งขันกีฬาเรือใบประเภทนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานกีฬาเรือใบของประเทศไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับชาติและนานาชาติส่งเสริมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาต่อยอดการแล่นเรือใบสู่การแข่งขันระดับสากล โดยทรงใช้พระประสบการณ์และการฝึกฝนกีฬาเรือใบตลอดระยะเวลาหลายปี ทรงลงสนามแข่งกีฬาเรือใบทั้งในและต่างประเทศจนเป็นที่ประจักษ์ โดยทรงได้รับประกาศนียบัตรการบังคับเรือยอชต์หรือ Yacht Master จากประเทศอิตาลีทั้งยังทรงผ่านการอบรมหลักสูตร Electronic Navigator Navigation for Racing Yacht เพื่อเพิ่มพูนทักษะการทอดพระเนตรทิศทางลมสภาพดินฟ้าและอากาศรวมถึงการใช้เครื่องมือ Navigator ซึ่งใช้สำหรับการแข่งขันเรือใบในระดับกรังปรีซ์ สำหรับการแข่งขันวันนี้ทีมวายุสามารถทำคะแนนได้เป็นอันดับที่ 1 ใน race ที่ 8 รวมการแข่งขันทั้งหมด 8 race ทีมวายุมีคะแนนรวมเป็นอันดับที่ 2 การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้าปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายนถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2568 มีนักกีฬาเรือใบจากทั่วโลกกว่า 10 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันรวม 450 คนมีเรือทั้งหมด 120 ลำประกอบด้วยเรือเล็ก 76 ลำเรือคนพิการ 6 ลำและเรือใหญ่ 38 ลำ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีตัสกาครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero ในนามทีมวายุ นอกจากนี้มีผู้ชนะเลิศการแข่งขันประเภทต่างๆและผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลและผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขันเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่เที่ยวระลึก การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกาต้าจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2530 ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา โดยสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือ สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปี ซึ่งถือเป็นการแข่งขันที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียจัดขึ้นท่ามกลางความงดงามของทะเลอันดามันช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้กับจังหวัดภูเก็ตในฐานะเมืองกีฬาทางทะเลระดับโลก ทั้งยังช่วยให้นักกีฬาเยาวชนได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากลเป็นโอกาสสำคัญในการคัดเลือกหานักกีฬาเยาวชนเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครโดยมีข้าราชการศาลทหารตำรวจเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จ